โอ้ย เฮ้ย อะไรเนี่ย มัน สวยอะไรขนาดนี้ใหม่หรือเปล่าโหย มีตัวลิฟต์หน้าด้วย ยางก็สวยโหเฮ้ยอะไรเนี่ย ดูมาดูรอบๆกันก่อน รุ่นอะไรเนี่ยไม่สวยเลยขนาดนี้ นี่มันใช้งานได้เลยนี่ว่าโห ดูดูดู เฮ้ยนี่มันยางใหม่ชัดๆยางมิชลินเนี่ยเรเดียนขอบขอบสามแปด สิบแปดจุดสี่สามแปดหูไซส์แบบนิยมบ้านเราด้วย โหโอ้นี่ไง รุ่นโหขนาดแมงมุมยังชอบเลยตายไปอยู่บนนี้เลยฮะ ที หกจุด หนึ่งหกศูนย์ ครับคันนี้มี ดูคันดูเปรียบเทียบกับคัน หกหกหนึ่งศูนย์ เอส ครับ ดูไม่ค่อยใหญ่มากเท่าไหร่ครับเพราะว่าคันนี้มันมีแค่สี่สูบครับไม่ใช่หกสูบมีแรงม้าอยู่ที่ ประมาณนับหนึ่งร้อยสามสิบเอ็ดสูงสุดถึงหนึ่งร้อยหกสิบสามแรงม้าครับ แต่โดยปกติทั่วไปก็ตามตัวเลขครับหนึ่งร้อยหกสิบแรงม้าครับคันนี้ ดูสติกเกอร์ฝั่งนี้ไอ้สีฝั่งนี้ไม่ยังแบบไม่ค่อยสวยเท่าไหร่มีถลอกมาบ้างแน่นอนครับมันผ่านการใช้งานมาแล้ว แต่ดูโดยรวมแล้วเนี่ยถือว่าสวยใช้ได้ มีลิฟต์หน้ามาด้วยครับคือถือว่าดีเดี๋ยวมาดูกันนะว่าลิฟต์หน้าใช้ได้หรือเปล่าเนาะ แล้วก็คันนี้เป็น ปี ตูปีผลิตดูง่ายๆครับมาดูตรงนี้ฮะอันนี้อาจจะมองไม่เห็น มันจะอยู่สติกเกอร์ สติกเกอร์ตรงนี้ครับ อันนี้ปีสองพันสิบสามนะครับ แค่อายุแค่สิบเอ็ดปีครับ มีบังโคลนหน้าด้วย แล้วบางคนบอกเอ้ยปีสองพันสิบสามแล้วเห็นอันนี้ไหมมันคืออะไรอันนี้เขาเรียกว่าสีน้ำเงินเนี่ยฝาไม่ใช่ฝาถังเติมน้ำมันครับอันนี้เขาเรียกว่าฝา AdBlue ที่ทางยุโรปเนี่ย เขาจะเติมเพื่อลดมลพิษ แต่เราเอา AdBlue ออกแล้วครับไม่ต้องห่วงครับใช้แค่เติมน้ำมันอย่างเดียวครับ มาดูภายในกันด้วยดีกว่าว่าเป็นยังไงครับ คืออันนี้ก็โอ้โหก็ดูภายในดิดูดูเสยข้างบนหน่อย แค่เปิดไฟคนก็ติดแล้วถ้าแบบมืดๆโอ้โห ใช้ได้เลย ดูข้างในกันครับ ภายในโอ้โหกว้างใช้ได้เลย สวยๆงามๆฮะโอ้โหนี่มัน สวยใช้ได้เลย คันนี้มันกี่ชั่วโมงเนี่ยอยากจะรู้จริงๆฮะ อืม แน่นอนครับโอ้เบาะนิ่มครับเกียร์ออโต้ครับ ดูนี่กี่ชั่วโมง อ่าเว้นราคาปึ๊บ นี่ครับ หกพันสี่ร้อยเจ็ดสิบห้า ชั่วโมง ไม่ถึง หกพันห้าร้อย ชั่วโมงโหอะไรจะขนาดนี้ฮะ โห มีหน้าทำไมมันดูเหมือนไม่ใหม่ มาดู เครื่องกันดีกว่าแล้วก็ ดูภายในโอ้มีกระจกตรงนี้ด้วย อะไรเนี่ยมันจะขนาดนี้ อืมสวยจริงๆคันนี้ เดี๋ยว เดี๋ยวลองดีกว่าว่าคันนี้เป็นยังไงเนาะกับ T หก จุดหนึ่งหกศูนย์ แรงม้าอยู่ที่ระหว่าง หนึ่งร้อยสามสิบเอ็ด แรงม้าถึง หนึ่งร้อยหกสิบสาม แรงม้าหรือก็จำตามรุ่นง่ายๆครับ หนึ่งร้อยหกสิบ แรงม้าคันนี้สี่สูบนะครับไม่ใช่หกสูบสี่สูบก็จะได้เปรียบอย่างหนึ่งคือ เวลาทำงานทำไร่เนาะ วงเลี้ยวก็จะได้แคบกว่านิดหนึ่งนั่นเองครับคือนี่ข้อได้เปรียบครับสี่สูบครับ เดี๋ยวมาดูกันครับว่า ไม่ถึง หกพันห้าร้อย ชั่วโมงคันนี้ปี สองพันสิบสาม มันจะ เครื่องมันจะดีขนาดไหนมาชมกันดีกว่าครับ โอ้โห นิ่มไหมครับ นิ่มไหม ฟังเสียงกันใกล้ๆครับกับ New Holland T หกจุดหนึ่งหกศูนย์ ครับ อ๋อเดี๋ยวไปดูท่อไอเสียฝั่งโน้นครับ อ๋อ โอ้ใช้ได้เลย อืม ไหนลิฟต์หน้าเขาดูลิฟต์หน้าหน่อยครับ ใช้ได้ไหม ใช้ได้ไหมลิฟต์หน้าตัวนี้โอ้โหใช้ได้ด้วย โอ้ระบบไฮดรอลิกยังดีอยู่เลยครับ โอ้โห โอ้โห ระบบพร้อม ใช้ได้ครับอันนี้ แน่นอนครับ คือต้องดูหางด้วยดูด้านหลังด้วยว่าไฮดรอลิกดีหรือเปล่าโอ้โหนี่เอาลงให้ดูรอให้ดูก่อนเลยครับ มาบ นี่ นี่ครับ อืมอันนั้นน้ำหยดนะครับไม่ใช่น้ำมันรั่วนะ ใช้ได้เลยฮะ แน่นอนครับคือรุ่นนี้แรงม้ามันได้อยู่แล้วคือลากลูกพ่วงก็ได้ครับอัดใบอ้อยก็ได้ครับต้องดู พี ที โอ หน่อยครับ แน่นอนครับพวกคลาสก็ต้องใช้ พี ที โอ พันรอบครับ ตัวนี้คือใช้ได้แน่นอนครับคือ พี ที โอ พันรอบอ่ะหยุดให้ดูครับอ่าข้อมูลอีกทีนึงครับอ่า แน่นอนครับคือถ้าลากตัวพวกคลาสสองพันสองก็สบายครับตัวนี้ อือหือสวยจริงๆเมื่อกี้เห็นไฟตรงประตูและอยากจะรู้ว่าไฟรอบๆติดหรือเปล่า โอ้โหอันนี้ก็อาจจะสว่างไปหน่อยมองไม่เห็นเอ้ยไฟเห็นไหมครับท่านผู้ชม คือ ตอนนี้มันสว่างไปหน่อยอาจจะมองไม่เห็น ไฟ อ่านี้เขาดับไปแล้ว เปิดไฟอันนี้ดับไปแล้วอ่าเปิดไฟไหมอ่าอ่าอันนี้ติดติดหมดครับไฟข้างบนก็ติดหมดนะครับ นี่ฮะโอ้โหเปิดงงกับไฟครับมีปุ่มเปิดไฟเยอะ เปิดไฟหน้าอ่านี่ไฟหน้าอะไรบนก็ติดแล้วเดี๋ยวจะสว่างสว่างสาตาไปหน่อย <laughs> พอดีเข้าไปใกล้ครับ ระบบไฟก็ใช้ได้หมดนะครับ ไปดูด้านหลังด้วยว่าติดหรือเปล่า อันนี้ก็ติดนะ อ่าข้างบนติดนะครับโอ้โห ไฟดีฮะ อันนี้ก็ติดนะครับ ใช้ได้เลยฮะโอ้ไฟติดหมดครับ โอ้ สวยจริงๆครับคันนี้ เดี๋ยวเราเข้าไปข้างในกันดีกว่าเนาะ ว่าข้างในดูแล้วประสบการณ์เป็นยังไง มาฮะ ไปไหนขอเร่งเครื่องจากข้างในโอ้โหแอร์เย็นดี อยู่ข้างนอกอ้าวนี่มันเปิดได้ด้วยเหรอ โอ้โหข้างในนี่เร่งเครื่องแล้วเหรอ มันไม่เงียบจังอะ
ไม่ได้ยินเออข้างนอกดังกว่า
ข้างนอกข้างในนี่คือคือมันไม่มันเก็บเสียงดีมากเดี๋ยวปิดเนี่ยคืนนี้เปิดประตูนะอ่า ได้ยินเครื่องใช่ไหมครับ อ่าเดี๋ยวเราปิดประตูนะ นี่เครื่องครับ โห เก็บเสียงดีมากอ่ะ คือถ้าเปิดวิทยุฟังเพลงนี่คือแบบมันแน่นอนฮะไม่มีเสียงรบกวนจากข้างนอกคือมีเสียงรบกวนนิดเดียวอะนี่ ไปกันดูเลยไปเลยดีกว่าครับนี่นี่ไม่เห็นไหมไม่ถึง หกพันห้าร้อย ชั่วโมง ปี สองพันสิบสาม ครับคันนี้เอาเบรกมือลงแล้วไปฮะ จัดไปครับ ออกตัวนิ่มๆครับ โอ้ยไอ้ตู้ตู้นี้ก็เก็บเสียงดีใช้ได้นะ
ใช่
อืม
ยิ่งว่าทำไมเสียงเบาเครื่อง
อืม อืม นี่เกียร์อะไรครับ
เหยียบสาม สาม
เกียร์สิบสามอ๋อ เฮ้ยเร็วไปแล้ว ที่ที่พื้นที่ไม่พอในการซิ่งครับ <laughs> อืม แน่นอนครับช.ด่านช้างไม่ใช่มีรถไถเดียวมีเครื่องอัดฟางเก่านอกเช็คระบบให้พร้อมใช้ด้วยครับมีตั้งแต่ New Holland Inter แล้วก็ Massey ครับรุ่นที่นิยมทั้งนั้นครับเป็นบล็อกใหญ่ครับบล็อกใหญ่บล็อกมาตรฐานครับที่ใช้ในบ้านเราครับ นี่ขับเข้ามาคือทางหน้าบริษัทจะเป็นแบบนี้ครับเข้ามาเนี่ย จะเป็นแบบนี้ครับเครื่องนิ่มๆเดี๋ยวผมจะลงอัดให้ดูจากด้านล่างอีกทีนึงครับอันนี้เข้ามาชมข้างในกันก่อนครับ นี่โอ้โหนี่ รุ่นหนึ่งศูนย์สวยๆทั้งนั้น ให้ลองสะใจจริงๆมันต้องลองถนนยาวๆกว่านี้ โหเดี๋ยวเดี๋ยวผมลงไปดูข้างล่างดีกว่าครับ ว่าเป็นยังไงนี่เลี้ยวแคบใช้ได้เลยเนี่ยเพราะว่าอันนี้มันสี่สูบมันจะสั้นกว่านิดนึง ลิฟต์หน้าใช้ได้ ระบบไฮดรอลิกดีครับไพโดใช้ได้เอาง่ายๆคันนี้คือพอใช้แล้วครับไม่ไม่ต้องทำอะไรครับเราดูระบบให้เรียบร้อยแล้วครับก็ก่อนออกจะดูให้อีกทีนึงเพื่อความมั่นใจให้กับลูกค้าครับ ดูแลให้ถึงที่สุดครับ ไม่ใช่รถออกไปแล้วไม่ได้ทิ้งกันครับยังมีให้คำปรึกษากันได้ตลอดครับไม่คิดค่าใช้จ่ายเพิ่มเติมครับ นี่โอ้โห เดี๋ยวมาดูข้างล่างกันดีกว่า เป็นยังไง เดี๋ยวปิดให้แน่นก่อน โอเค ดูครับว่าเป็นยังไงฮะ กับ T หกจุดหนึ่งหกศูนย์ ครับ หรือเรียก T หนึ่งร้อยหกสิบ ครับน่าจะพูดง่ายกว่า นี่ฟังเสียงเครื่องจากข้างนอกครับเมื่อกี้ข้างข้างในเราไม่ค่อยได้ยินครับแต่ข้างนอกนี้ ได้ยินชัดกว่าครับ ตู้นี้เก็บเสียงดีมาก เฮ้ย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 ใจจะแหกโค้งแล้วโอ้ย ว้า รถดีๆมันเป็นอย่างนี้นี่เอง ไอ้ถอยหลังโชว์ด้วยฮะโอ้โห สวยจริงๆอะอันนี้ นี่ก็ชอบคันนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็ติดตามครับโอ้ยมีให้มาชมเรื่อยๆครับรถไถเก่านอกสวยๆจัดสรรโดยช.ด่านช้างกรุ๊ป ตัวจริงที่นี่ที่เดียวครับโอ้โหโอ้โหเร่งโชว์อีกสักทีโอ้โหโอ้โห โอ้คันนี้เป็นไงใหม่ไหมครับไม่ถึง หกพันห้าร้อย ชั่วโมงปี สองพันสิบสาม อายุแค่ สิบเอ็ด ปีเท่านั้นมีตัวลิฟต์หน้าอย่างที่เห็นด้วยครับเครื่องสี่สูบครับโหถ้าก็ชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์และติดตามช.ด่านช้างกรุ๊ปให้ด้วยครับยังไงก็สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ ศูนย์ หก สาม เก้า สอง หก สี่ หนึ่ง ห้า หก นะครับเราเปิดจันทร์ถึงเสาร์ แปดโมงเช้าถึง ห้าโมงเย็น ผ่อนได้ไหมผ่อนได้ครับผ่อนผ่านธกสได้ไหมได้เช่นเดียวกันผ่านโรงงานได้ไหมได้หมดครับมีผ่อนทุกช่องทางครับมีบริการจัดพร้อมเต็มที่ ถ้าสงสัยอะไรสงสัยอะไรเพิ่มเติมก็ยินดีให้รับคำปรึกษาปรึกษาให้ฟรีครับไม่เสียค่าใช้จ่ายครับแต่จริงๆอ่ะอยากให้มาดูของจริงมากกว่ามาลองของจริงครับว่าคันนี้เป็นยังไงครับกับ T หกจุดหนึ่งหกศูนย์ ครับ